เฟเนบาเช่สอยจอห์นดูรัน ได้ตัวจากอัลนาเซอร์ด้วยสัญญายืมตัว ลุยร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่ฤดูกาลใหม่นะครับเฟเนบาเช่นั้นจบรองแชมป์ของลีกตุรกีครับตามหลังกาลาตาซารายแค่แต้มเดียว ซีซั่นนี้มูรินโญ่เองขอลุยทีมแบบเต็มสูบ พร้อมเล็งตัวของไคลวอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยอีกรายนะครับย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับทางอัลนาเซอร์ในส่วนของจอห์นดูรัน ด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโรมาช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ยิงไป 12 ประตูในทุกรายการ แต่ว่าถูกปล่อยยืมตัวเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับ ดูรันนั้นคือผู้เล่นสายพลังของจริง ทั้งแข็งแรงวิ่งเร็วยิงหนักและเล่นลูกกลางอากาศได้ดี ยืนในทางหน้าเป้าและกองหน้าตัวสอดแทรกมูรินโญ่เองต้องการผู้เล่นสไตล์แบบนี้พอดีนะครับเล่นบอลกับพื้นที่แคบได้นะครับ พักบอลได้ดีอีกด้วย เฟเนบาเช่เองจะลุยหลายถ้วยครับ ดูรันเองคือตัวเลือกที่เพิ่มมิติในเกมรุกให้กับพวกเขา ดีลนี้เป็นแค่ดีลยืมตัวนะครับ แต่ก็มีโอกาสจะเจรจาซื้อขาดในภายหลัง ถ้าดูรันนั้นฟอร์มปัง เฟเนบาเช่เองก็พร้อมจัดแบบถาวรครับสำหรับดูรันเองนี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเองนะครับ กับลีกใหม่และโค้ชระดับโลกครับ ส่วนเฟเนบาเช่เองเสริมคมแบบไม่ต้องเสี่ยงนะครับดีลสั้นแต่ว่ามีลุ้นในระยะยาวได้แล้วเพื่อนๆเองมองว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของจอห์นดูรันครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ทีมของมูรินโญ่เองจะไปไกลขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องกับผมด้วยนะครับ